สวัสดีครับผม กลับมาพบมาพ้อกันอีกคือเก่าครับ กับเอ็คอุบล คนก้นครัวครับผม ก่อนที่ไปรับชมก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจด้วยครับผม พร้อมแล้วเราไปรับชมกันเลยครับ มื้อนี้มาอัปเดต เจ้าตัวเล็กครับ ที่เกิดจากตู้ฟักไข่ทำเองครับผม นี่ ตัวเล็กน่ารักครับ นี่ครับ เป็นไก่ลูกผสมครับตัวนี้ เป็นลูกผสมจากไก่ดำมองโกกับไก่ขาวเล็กฮอร์นครับ เป็นลูกผสมนี่ครับ เอาอะไร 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 นี่ครับ เหงาครับ บ่มีหมู่ หมู่กำลังสิออกมาครับ กำลังจะมีน้องแล้ว อาจจะภายในมื้อนี้หรือมื้ออื่นครับ นี่นะครับ เกิดมามีตัวเดียวก็เล่นนำคนได้ครับ <laughs> นี่น่ารักครับ สำหรับเจ้า นี่ ช่วงนี้ผมก็เริ่มเอาอาหารไก่น้อยให้แล้วครับ อันนี้เพิ่น เนี่ย เพิ่นเคี่ยแกลบอิหยังผสมลงกันไปครับ ก็มีน้ำ มีอาหารไก่น้อยครับ เพิ่นก็เริ่มจิกเองแล้วครับ ก็จะสอนให้เพิ่นจิกครับเนี่ย มันก็สิเริ่มหัดจิกอาหารแล้วก็อันนี้เองได้ครับ ถ้าสังเกตเบิ่งครับว่า เนี่ย เห็นว่าขาเพิ่น นี่ ผิวนี่สีดำเลยครับ ตัวจะดำครับ ดำได้แม่ครับ เพราะว่าแม่เป็นไก่ดำครับ แต่ว่าพวกขนพวกนี้น่าจะได้มาจากพ่อครับ พ่อเป็นไก่ขาว เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตตู้ฟักไข่ให้เบิ่งครับว่าสิมีโอกาสได้ ตัวนี้ผมก็จะเอาอบไว้ในไฟแบบนี้ครับ เพื่อให้สร้างความอบอุ่นให้เขาครับ นี่ครับ นี่ ฟองนี้ วันที่ 10 ครับ วันที่ 10 เดือน 9 มื้อนี้ก็วันที่ 3 10 20 30 ก็ได้ 21 มื้อ 22 มื้อครับ นี่ เริ่มเจาะไข่มาแล้วครับ นี่ ฟังเสียงครับ นี่ จะมีเสียงแจ๊ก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 ครับ นี่ ส่วนไข่นี่ มีชุดใหม่ที่ผมเอาลงไว้ครับเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ฟองครับ มื้อนี้ที่เอาลงไว้วันที่ 3 เหตุผลที่ผมบ่ได้รวบรวมไว้ลงเพาะทีเดียว หนึ่งก็เรื่องของเวลา สองก็อาจจะแบบว่า ปริมาณของไข่ในแต่ละมื้อหรือแต่ละรอบช่วงนี้ บางมื้อก็ได้แค่ฟองเดียว บางมื้อก็บ่ได้เลยจั่งซี้ครับ มันก็อาจจะให้ทิ้งช่วงกันไป กับการที่เราต้องเอาไข่มาพักไว้ข้างบน ผมก็เลยเลือกที่จะแบบว่ามื้อใดได้ ก็จะเอาลงเพาะไว้เลยครับ เอาลงเข้าตู้ฟักไว้ มื้อใดบ่ได้ก็บ่เป็นหยังครับ แต่ว่าผมจะ หลังจากหมดชุดนี้แล้ว ผมจะพยายามสะสมให้ได้รอบละ 7 ถึง 10 ฟองโดยประมาณครับ ต่อรอบในการเอาลงฟักเทื่อหนึ่ง เพื่อจะได้ให้ลูกไก่เพิ่นได้ออกมาพร้อมๆ กันครับ จะได้มีหมู่ แต่ว่ามื้อนี้เรามาลุ้นอีกทีหนึ่งครับ อันนี้ก็เป็นไก่ดำมองโกคือกันครับ เป็นแม่เป็นดำมองโก พ่อเป็นเล็กฮอน นี่คือไก่เล็กฮอนครับ จะสีขาว ไข่ไก่เล็กฮอร์นขาวหงอนจักรครับ นี่ ส่วนไก่ดำมองโกจะเหลืออยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกฟองครับ จะเหลือหกฟอง ส่วนที่เหลือทั้งหมดเป็นไก่เล็กฮอร์นขาวครับ เป็นไก่ไข่ ผมก็ว่าสิเพาะแล้วก็ขยายเพิ่มขึ้นมาอีกครับ เพราะว่าบ่อยากไปซื้อลูกเพิ่น ซื้อลูกก็ชุดหนึ่งก็แพงครับ ตัวหนึ่งก็ตัวละ 100 200 กว่าบาท อันนี้เราก็เลยต้อง พอดีเรามีตัวผู้พ่อพันธุ์แล้ว เราก็เลยเอามาเพาะเอาครับ คิดว่าน่าจะได้เห็นลูกชุดแรกของเล็กฮอนไวๆนี้ครับ ส่วนลูกผสมที่ผมเอาผสมกันนี่ ไก่ดำกับไก่เล็กฮอน เพราะว่าก็อย่างที่บอกครับ ก่อนหน้านั้นผมซื้อมาเป็นคู่ ซื้อมาหนึ่งคู่ แต่ตัวผู้ตายครับ ถูกงูเหลือมกินครับ เพราะช่วงนั้นผมบ่คิดว่างูเหลือมสิเข้ามากินได้ ก็เลยป้องกันบ่ได้ดีพอครับ มันก็เลยเหลือตัวแม่เพียงตัวเดียว ผมก็เลยต้องจำใจต้องเอาไปปล่อยไว้นำไก่เล็กฮอนครับ เพื่อให้เป็นมีหมู่เล่นครับ เขาก็ใหญ่มานำกัน เขาก็เลยคุ้นเคยแล้วก็ใหญ่มานำกัน ก็แล้วที่ผ่านมาเขาก็ให้ไข่มาตลอดครับ แต่ว่าผมก็บ่ได้เก็บฟัก เพิ่งมาทดลองฟักเบิ่งครับ ถือว่าเริ่มเห็นผลบ้างครับ อาจจะยังบ่เต็ม 100% แต่ว่าก็ถือว่าได้ผลดีเป็นที่น่าพอใจครับ ก็ดีกว่าบ่ทดลองเฮ็ดเบิ่งเลยครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นฟองนี้ครับ เจาะไข่ขึ้นมาแล้ว นี่ สังเกตเบิ่งสิมีเสียงครับ เอาไว้นี่ครับ เดี๋ยวจั่งสิมาเบิ่งอีกทีหนึ่งครับว่าเขาเจาะไข่แล้วหรือยังครับ เดี๋ยวผมสลับตำแหน่งก่อน เพื่อให้ได้ความอบอุ่นมาทางนี้ สลับไปนี่ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ มาอัปเดต ไก่จากตู้ฟักไข่ทำเองครับ นี่ อันนี้ก็อายุได้ 3 วัน 4 วันแล้วครับ ก็เริ่มแข็งแรงแล้วครับ เริ่มหัดกินอาหาร แต่ว่าน้ำให้กินแต่มื้อแรกแล้วครับ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจทุกท่านนะครับผม คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับผม สวัสดีครับ